สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ห้าคำถามจากท่านพญายมราช คำถามที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เรื่องราวที่ทุกท่านจะได้รับฟังต่อไปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ขอฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ห้าคำถามจากท่านพญายมราช คำถามที่ทุกคนต้องเผชิญอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ พระพุทธเจ้าตรัสถึงวิธีการพิพากษาของพระยายมราชไว้ในพระสูตรหนึ่งที่มีชื่อว่าเทวทูตสูตรซึ่งทำให้เห็นว่าพระยายมราชเป็นเทวดาผู้ทรงธรรมและพยายามช่วยให้วิญญาณเข้าใจในสัจธรรมชีวิตไม่ได้เป็นเทวดาที่โหดร้ายอย่างที่ใครๆคิด พญายมในจินตนาการของคนส่วนใหญ่อาจจะมองว่าองค์ท่านมีความโหดร้ายน่ากลัวแต่หากอ่านเรื่องพญายมในพระสูตรนี้แล้วจะเห็นภาพของท่านพระยายมในอีกรูปลักษณ์หนึ่ง เป็นเทวดาที่ทรงธรรมมีวาจาที่ไพเราะและเข้าใจในเรื่องการเกิดดับเป็นอย่างดี ครั้งพระพุทธเจ้าประทับยังพระเชตวันอารามที่อนาถบิณฑิกะเศรษฐีสร้างถวาย พระองค์ทรงเล่าขั้นตอนการพิพากษาของพระยายมราชให้พระสาวกทั้งหลายฟังว่าดูกร ภิกษุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลนำดวงวิญญาณเข้าเฝ้าพระยายมแล้วทูลพระยายมว่าข้าแต่พระองค์วิญญาณดวงนี้ไม่ปฏิบัติดีต่อบิดามารดาสมณะพราหมณ์ไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในครอบครัว ขอพระองค์โปรดลงทัณฑ์เถิดจากนั้นพระยายมตรัสปลอบโยนดวงวิญญาณเป็นอย่างดีแล้วถามวิญญาณนั้นด้วยข้อที่หนึ่งว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่หนึ่ง ตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นพระยายมจะถามต่อไปว่า เดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นเด็กที่เพิ่งเกิด ตัวแดงๆเลยหรือซึ่งออกมาจากท้องของแม่ เนื้อตัวเปื้อนด้วยคูถะของตน เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจแล้วจึงตอบทันทีว่าเคยเห็นเจ้าข้าพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความสติ มีสติ เป็นผู้ใหญ่แล้ว พอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่าความเกิดมีขึ้นเป็นธรรมดาไม่สามารถพ้นความเกิดไปได้ควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยคิดจะทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาทท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเอง จากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัวด้วยส่งถามคำถามข้อที่สองต่อว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สองในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยเหรอ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นพระยายมจะถามต่อว่า เดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นหญิงหรือชายที่แก่ชราหลังงอถือไม้เท้าฟันหักผมงอก เนื้อตัวตกกระบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าค่ะพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดเช่นนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่าความแก่เป็นธรรมดาไม่สามารถพ้นความแก่ไปได้ จึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกายวาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตอย่างประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะตัวของท่านเองจากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามข้อที่สามว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สามในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยรู้จักไม่เคยเห็นพระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นผู้ป่วยที่ทนทุกข์เป็นไข้หนักนอนเปื้อนมูตละคูถะของตนเองมีคนอื่นคอยพยุงลุกพยุงเดินบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้าพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหมความเจ็บป่วยมีขึ้นเป็นธรรมดาไม่มีใครสามารถพ้นความเจ็บป่วยไปได้จึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาท ท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเองจากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัว แล้วทรงถามคำถามข้อที่สี่ไปว่า พ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่สี่ในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็นพระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นนักโทษได้รับโทษทัณฑ์จากพระราชาบ้างเลยหรือ เมื่อดวงวิญญาณเข้าใจ จึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้าพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหมว่าคนที่ทำความชั่ว อันลามกย่อมได้รับโทษทัณฑ์จึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยได้ยินแบบนี้ไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาทท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเองจากนั้นพระยายมทรงปลอบโยนดวงวิญญาณให้คลายความหวาดกลัวแล้วทรงถามคำถามข้อที่ห้าว่าพ่อมหาจำเริญท่านไม่เคยเห็นเทวทูตที่ห้าในตอนที่ยังเป็นมนุษย์เลยหรือหากดวงวิญญาณตอบว่าไม่รู้จักไม่เคยเห็น พระยายมจะถามต่อว่าเดี๋ยวก่อนท่านไม่เคยเห็นซากศพที่ตายแล้ววันหนึ่งหรือสองวันหรือสามวันขึ้นพองเขียวช้ำมีน้ำเหลืองเยิ้มบ้างเลยหรือ ดวงวิญญาณเข้าใจจึงตอบว่าเคยเห็นเจ้าข้าพระยายมจะตรัสถามต่อทันทีว่าเดี๋ยวก่อนท่านรู้ความมีสติเป็นผู้ใหญ่แล้วพอจะมีความคิดนี้ขึ้นมาบ้างไหม ความตายเป็นธรรมดาไม่สามารถพ้นความตายไปได้แม้เราจะต้องตายจึงควรทำความดีด้วยกาย วาจาและใจ หากดวงวิญญาณตอบว่าไม่เคยคิดแบบนี้ไม่เคยทำดีด้วยกาย วาจาและใจ พระยายมจะตรัสว่าดูก่อนพ่อมหาจำเริญหากท่านไม่เคยทำความดีทางกาย วาจาและใจไว้ทั้งยังใช้ชีวิตด้วยความประมาทท่านจะต้องเป็นไปตามผลบาปที่สร้างไว้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะตัวท่านเองเมื่อดวงวิญญาณไม่สามารถเข้าใจถึงสิ่งที่เทวทูตทั้งห้ากำลังจะบอกเพื่อให้ปฏิบัติประพฤติทำความดีด้วยกาย วาจาและใจในตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ พระยายมจะตัดสินไปทางผลของกรรมที่ทำไว้นายนิรยาบาลจะนำตัววิญญาณไปยังนรกขุมต่างๆตามความเหมาะสมของบาปที่ทำไว้ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ หากท่านใดกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญสาธุสาธุสาธุคลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลัง หรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนลขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบ